สวัสดีครับ ป่านจากร้านเบิ้ลมอไซค์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาชมคลิปรอบคันของ Royal Enfield Continental GT หกห้าศูนย์ สีขาว รุ่นปีผลิตปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ตรงรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันก่อนเลยครับ คันนี้นะครับ รถตัวจริงนะครับ สภาพโดยรวมสมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานนะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับ เลขไมล์ใช้งานอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลแท้ๆนะครับ มาพร้อมกับท่อแต่งหนึ่งคู่นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้สีนี้อยู่คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ทางร้านขอนำเสนอในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ คันนี้เงินดาวน์ใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์ สองศูนย์หนึ่งห้า ฝากไปติดตามมาด้วยนะครับ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะออกรถเอกสารที่จะต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับ ถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับ ถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ คันนี้นะครับกุญแจสมุดคู่มือสมุดรับประกันศูนย์มีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ ทางร้านเช็คระบบเครื่องยนต์เช็คระบบไฟให้ทุกจุดแล้วนะครับ สมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานนะครับ เลขไมล์ใช้งานอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าโลแท้ๆเลยนะครับ ถ้ามองหารถมือสองสภาพดีๆนะครับ อย่าลืมนึกถึงร้านเรานะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปครับ